คืออยู่ดีๆก็วิดีโอคอลมาเลยครับ
อืม
อืม
วิดีโอคอลมาแล้วก็บอกว่าพี่ครับ ขอความช่วยเหลือหน่อย
ครับ
พอดีน่าจะป้าเขามั้งครับ เป็นผู้หญิงอายุน่าจะประมาณ50ต้นๆ
ครับ
ครับ มีอาการแปลก
อืม
ค่ะ
ๆคือ แก้ผ้าล่อนจ้อนเลย
อืม
อืม
ครับแล้วก็ไปทำตัวเหมือนงูเลื้อยอยู่หน้าห้องน้ำเอาแขนแนบตัวอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อุ๊ย
อืม
เลื้อยอย่างเงี้ยเลื้อยเลื้อยเลื้อยไปเงี้ยพอเลื้อยเสร็จก็มานอนแผ่กลางบ้าน
เออๆ อะฮะ
นอนกลางแขนกลางขาแล้วก็น่ากลัวมากคืออ้าปากหวอแล้วตาเหลือกตลอดเวลา
เฮ้ย
นิ่งอย่างเงี้ย
เออ
พอมีแรงก็ลุกขึ้นไปเลื้อยต่อผมก็เลยบอก เขาป่วยเป็นโรค
เออทางจิตหรือเปล่า
ทางจิตหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
ไม่มีพี่ ปกติเป็นคนแบบใจบุญสุนทานทำบุญใส่บาตรแล้วก็พูดคุยรู้เรื่องเรียบร้อยดีทุกอย่างเป็นคนอ่อนโยนด้วยซ้ำแล้วอยู่ดีๆกลายเป็นแบบนี้ได้ยังไงคือเป็นคนที่ค่อนข้างจะสติดีอ่ะ
อืม อืม
อืม
อืม
ก็เลยแบบโอเคงั้นมีอีกเคสหนึ่งก็คือ ผมอ่ะคุณแม่เป็นเบาหวาน
อืม
<coughs> แล้วผมเคยเห็นคุณแม่เวลาน้ำตาลตกอ่ะ
อา
ค่ะ
น้ำตาลในเลือดต่ำผิดปกติอ่ะเขาจะเพี้ยน
อา
อาใช่ๆ
เขาจะแบบ เขาจะพูดจาไม่รู้เรื่องแล้วเขาจะ
อ
อืม
แสดงอากัปกิริยาแบบแปลกๆ
ืม อา
อืม
คล้ายคนผีเข้า
เข้าใจ
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าเจาะน้ำตาลในเลือดดูก่อน
เออ
เขาก็หายไปพักหนึ่งแต่เขาให้ผมค้างสายไว้นะเขาก็หายไปพักหนึ่งครับไปหา
เออ เออ
ที่ตรวจวัดน้ำตาลในเลือด
อืม
ปรากฏว่ากลับมาพี่ค่าน้ำตาลปกติครับ
โอ้
ผมโทรถามเพื่อนที่อนามัยแล้วอะไรแล้ว
เออ
ค่าน้ำตาลปกติดีพี่แต่อาการยังเป็นอยู่เหมือนเดิมเลย
เออ
แล้วเขาก็แพนกล้องไปอย่างเงี้ย
อืม
เออ
แล้วผมก็เห็นผู้หญิงคนนั้นนะเลื้อยทำท่าเลื้อยจริงๆน่ากลัวมาก
เลื้อยโอ้ โอ้โฮ